ตอนสถานการณ์ก่อนหน้านี้สองสามเดือนเงียบมากเลยนะคนค้าขายทุกอาชีพเนี่ยได้รับผลกระทบหมดทุกอาชีพเลยนะครับถนนเยาวราชก็จะเงียบมาก สวัสดีครับผมพีทอีทแหลกนะฮะวันนี้ผมพามาเยาวราชนะฮะแล้วก็จะพามาร้านร้านหนึ่งเป็นร้านหมึกย่างเจ้าแรกๆของประเทศเลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมีคนรอคิวเนี่ยนานสองชั่วโมงเลยแล้วร้านเขาเนี่ยเด่นมากๆตรงที่หมึกเนี่ยฮะส่งตรงมาจากแพที่สุราษฎร์ธานีตอนนี้ผมไม่รู้ว่าต้องรอคิวนานหรือเปล่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับไปกันไป เรามาถึงร้านหมึกที่บอกแล้วนะฮะ
ตอนนี้ถึงคิวที่ยี่สิบแปดนะจ๊ะ
นี่ผมได้ยินเสียงเมื่อกี้ครับถึงคิวที่ยี่สิบแปดแล้วนะฮะแล้วดูหมึกเขานะฮะคือจะวางแบบอย่างนี้เลยครับน้องกายน้องก้าวเออคือเขาวางแบบนี้แล้วก็ย่างอยู่ข้างๆนะครับแล้วก็มีน้ำจงน้ำจิ้มตักมานะแต่เวลาเขารับคิวเขาจะไปรับกันตรงนี้นะนี่เดี๋ยวผมพามาให้ดูมาเราเดี๋ยวเรามาสั่งด้วยนะครับสวัสดีนะฮะ นี่เมนูเป็นแบบนี้แล้วก็ไม่มีคนรับรับคิวอย่างนี้ปกติเนี่ยคนมารอคิวนานสุดอะกี่ชั่วโมง
ประมาณสองสามชั่วโมง
เฮ้ยสองสามชั่วโมงเลยเหรอ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเยอะแล้วค่ะ
โควิดใช่ไหมคนไม่เยอะใช่ไหมขายได้วันหนึ่งประมาณกี่ไม้
อันนี้ไม่รู้เลยพี่
แต่นะฮะเมนูของเขาครับก็จะมีแบบนี้ นี่ชื่อร้านหมึกย่างเขาชื่อน้องกายน้องก้าวน้องกัดนี่แม่เขาชื่อก้อยแม่ก้อยนี่จะรับออเดอร์แล้วเมนูเขาจะเป็นแบบนี้ฮะมีเนื้อหมึกย่างสามไม้ร้อยนะครับผมแล้วก็หนึ่งไม้สี่สิบบาทแล้วแต่นะมีปากปลาหมึกด้วยแล้วมีเอ็นหมึกมีไข่ปลาหมึกมีหนวดหนวดหมึกสายหมึกกล้วยแล้วก็หมึกกระดองเดี๋ยวผมจะสั่งนะครับผมจะสั่งไข่หมึกหนวดหมึกสายหมึกกล้วยแล้วก็หมึกกระดองเนี่ยสี่ชุดนี้สี่ร้อยแปดสิบงั้นเอาสี่ชุด
เอาอย่างละไม้ใช่ไหมคะ
เอาอย่างละไม้สี่ชุด
ทั้งหมดสี่ชุดนะ
ใช่
หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ
มาพอเราจ่ายตังค์เสร็จนะแล้วเราก็จะได้บิลแบบนี้ไปยื่นตรงนู้นแล้วเขาก็จะทำให้เราไปผมยื่นที่ใครได้ครับผมยื่นยื่นครับ อันนี้ฮะ
ได้เลยนะคะ
ของผมเหรอ
ใช่ทั้งหมดสี่มีราดสองกับสอง
ใช่ ราดสองกับสองราดเลยค่ะราดเลยอันนี้สั่งแบบนี้คนย่างนี่เมื่อยมือไหมฮะ วันหนึ่งย่างกี่ไม้อะถึงพันไม้ป่ะ โอ้โห อันนี้อันนี้ของผมอันเดียวใช่ป่ะมีอีกไหมเราสั่งมาทั้งหมดสี่ชุดนะฮะดูนะครับพริกก็แบบเห็นไหมนี่พริกล้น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  โอ้ย มามาผมได้แล้วนะฮะคือผมสั่งมาทั้งหมดสี่ชุดแต่เอาห่อกลับบ้านสองชุดปกติเขาก็ไม่ได้มีให้มานั่งทานที่นี่นะแต่ว่าผมขอยืมโต๊ะเขานะคนเขาแน่นมากนะครับแล้วก็รสชาติอะผมยังไม่รู้ว่าผมไม่เคยนะฮะมาลองเลยนี่กลับบ้านสองชุดนี่กลับบ้านสองชุดเรากลับบ้านสองชุดอันนี้ นี่แล้วก็แขวนไว้ ผมซื้อให้ครับ <laughs> แล้วเราก็นั่งกินนะฮะอันนี้เป็นชิ้นแรกนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกของร้านนี้สำหรับผมนะฮะ อืมรสจัดมากอันนี้ดีตรงที่ไม่อมหวานนะครับดูไข่ดิ นี่เราต้องใส่แบบ เอาพริกโกยใส่ด้วยนะ อร่อยนะฮะ เผ็ดร้านนี้พริกกระเทียมแน่นมากแต่ข้อดีของเขาคือรสชาติน้ำจิ้มอ่ะไม่อมหวานครับ ปลาหมึกที่นี่นุ่มนะไม่แข็งและเหนียว เหี้ยเผ็ดว่ะ ร้านนี้เป็นร้านหมึกย่างที่อร่อยเลยนะฮะ
ถ้วยหนึ่งเยอะเหมือนกันเนาะ เยอะไหม
เยอะสามถ้วยเนี้ยคือสองชุดตกชุดหนึ่งเอาสี่ร้อยแปดสิบห้าบาท ถือว่าเป็นร้านปลาหมึกที่ชอบ ชอบที่สุด ก็ได้นะตั้งแต่กินมาตอนนี้นะ คือแบบถ้าไม่มีน้ำมานั่งกินเนี่ยผมบอกเลยว่าแบบลำบากมากเพราะว่ารสชาติรสชาติ พริกพริกกัดลิ้นจนพูดเพี้ยนละ ตอนสถานการณ์ก่อนหน้านี้สองสามเดือนเงียบมากเลยนะคนค้าขายทุกอาชีพเนี่ยได้รับผลกระทบหมดทุกอาชีพเลยนะครับถนนเยาวราชก็จะเงียบมาก ได้รับผลกระทบกันหมดนะไม่ว่าจะเป็นแบบ ตกงานบ้างลดเงินเดือนบ้างอันนี้รับผลกระทบทางประเทศนะครับ นะฮะแล้วต้องบอกอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมมีโครงการดีๆมาแนะนำแล้วกันนะครับของธนาคารออมสินนะซึ่งซึ่งธนาคารออมสินนะครับเขาช่วยเหลือผ่านทางโครงการสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพนะฮะสำหรับสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพเนี่ยเขาก็ให้สำหรับผู้ประกอบการรายย่อยแล้วก็พวกช่างฝีมือทุกประเภทเลยนะแต่ต้องผ่านการฝึกอาชีพช่างมาก่อนนะครับผมอันนี้สำคัญมากอย่างเช่นร้านหมึกเนี่ยก็เข้าเกณฑ์ผู้ประกอบการรายย่อยอยู่นะครับผมสามารถยื่นขอสินเชื่อได้สูงสุด ห้าหมื่น บาทนะอันนี้นะฮะแต่อาชีพอื่นก็สามารถยื่นได้นะอย่างเช่นผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะรถสาธารณะอย่างเงี้ยอย่างเช่นพวกพี่แท็กซี่อย่างเงี้ยหรือว่ารถรับจ้างทั่วไปนะครับผมแล้วก็พวกธุรกิจขายอ่าธุรกิจขนาดเล็กๆนะครับพวกธุรกิจขนาดเล็กก็อย่างพวกธุรกิจแฟรนไชส์ต่างๆนะฮะวงเงินที่เขาให้กู้นะครับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง สามแสน บาทนะครับผมดอกเบี้ย สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นานห้าปีนะฮะแล้วก็ปลอดชำระ เงินต้นและดอกเบี้ยเนี่ยหกงวดแรกนะฮะเปิดให้ลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับผมหรือว่าไปติดต่อธนาคารได้ที่สาขาได้ทั่วประเทศเลยของธนาคารออมสินนะแล้วก็สามารถลงทะเบียนได้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับหรือจนกว่าเงินโครงการเขาจะหมดนะครับผมก็เดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดไว้ให้ตรงนี้แล้วกันว่าติดต่อไงหรือโทรไปที่ จี เอส บี Contact Center นะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ครับโทรไปถามได้นะหรือติดต่อไปที่ธนาคารออมสินทั่วประเทศได้เลยนะฮะ ทั้งหมดนี่ที่ผมซื้อรวมกลับบ้านด้วยครับประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท
แต่ช่วงนี้หมูหมูแพงกว่า
เออตอนนี้หมูราคาขึ้นมากนะ
หมูจะเท่าหมึก
โลสองร้อยอ่ะ
อันนี้เป็นหนวดหมึกสาย แต่คนที่นี่ไม่ขาดสายจริงๆนะ คือให้ดูได้นะบอสแพนกล้องมานิดเดียวดูคนรอดิไม่ให้บอสแพนไปดิ
หนูวอลลิ่งเยอะนะเนี่ย
เยอะป่ะเฮ้ยแต่กินตามผมมันดีร้านนี้อร่อย แล้วก็สดด้วยนะฮะ เผ็ดแต่อร่อยแบบอร่อยอ่ะ ผมจะบอกว่าผมไม่ไหวแล้วอะ
ไม่ไหวก็พอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ไหวด้วยปริมาณนะ ไม่ไหวด้วยความเผ็ดผมให้ดูอีกดีว่าผมไม่ได้แกล้งนะคือดูดูตัวพริกครับพริกโรยโปะมาแบบ ค่อนข้างที่จะแบบ แน่นมากนะฮะ ถ้าคุณจะรู้สึกว่ากินแล้วไม่ต้องมารอคิวนานอ่ะคุณเดินมาถึงคุณสั่งก่อนจ่ายตังค์ แล้วคุณก็ไปซื้อของก่อน แล้วค่อยกลับมา
ไม่แล้วเมนูอะไรที่ได้ได้เลยอ่ะ
กระดองกล้วยหนวดเอ็นจำมาครับมาถึงร้านนี้ครับมีอยู่สี่ประโยคครับกระดองกล้วยหนวดเอ็น ได้เลย
เหมือนเราอะเราได้เร็ว
เขาจะเปิดนะครับร้านเนี่ยเวลาห้าโมงเย็นนะครับจนถึงตีหนึ่งตอนนี้นะครับตอนนี้นะ เป็นการกินหมึกที่ผมรู้สึกว่า ปริมาณไม่เท่าไหร่ครับแต่ผมยอมแพ้กับความรสชาติที่เขาจัดจ้านมากๆแล้วค่อนข้างที่จะ เผ็ดแซ่บมากๆนะฮะ ลองแวะมาได้นะฮะกับเยาวราชนะครับตรงข้าม จะอยู่ติดกับก๋วยจั๊บ ในอ้วน นะครับลองแวะมาร้านนี้เด็ดจริงนะครับน้ำจิ้มแบบรสจัดมากนะครับผมผมไม่ไหวจริงๆวันนี้ผมก็ ยอมแพ้กับความเผ็ดแต่อร่อยมากเพราะว่าคนเป็นเครื่องการันตีได้ว่าร้านสามกองเยาวราชหมึกย่างเขาเนี่ยผมว่าอร่อยมากๆนะครับแวะมาได้นะร้านเขาเปิดห้าโมงเย็นจนถึงตีหนึ่งนะตอนนี้นะอีกหน่อยผมไม่รู้เขาจะเปลี่ยนเวลาปิดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจก็แวะมาได้ตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงตีหนึ่งนะครับทุกวันยกเว้นวันจันทร์เพราะวันจันทร์เป็นวันหยุดของเขานะครับแวะมาแล้วกันนะลองมาดูหมึกย่างอร่อยๆหรือถ้าคนดูรู้จักว่าร้านหมึกย่างไหนอร่อยๆก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับหรือมีอะไรเด็ดๆก็คอมเมนต์มาบอกผมได้นะถ้าผมไปได้ผมก็ทีมงานก็จะไปลุยกันแต่ขอเด็ดๆนะนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะฮะ เผ็ดไม่ไหวจริงๆอ่ะยอมยอมความเผ็ด